สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงวรัชยา นันทะเสน ชั้น ม.3.3 เลขที่ 33 จะมาอธิบายเรื่องโครงสร้างของเซลล์พืชเซลล์สัตว์นะคะ
เซลล์คืออะไร อย่างแรกเลยต้องมารู้จักคำว่าเซลล์กันก่อนค่ะ เซลล์ก็คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กที่สุด เล็กจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ จึงต้องใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อการศึกษาเซลล์ค่ะ กล้องจุลทรรศน์คืออะไร กล้องจุลทรรศน์คือกล้องที่ใช้ในการขยายวัตถุให้ใหญ่ขึ้นเพื่อการศึกษา ใครเป็นผู้คิดค้น
แอนโตนี ฟานลีเวนฮุก
เซลล์มีกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง
มีสองประเภท 1 คือเซลล์โพรคาริโอต 2 เซลล์ยูคาริโอต 1. เซลล์โพรคาริโอต เป็นเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส DNA ลอยอยู่ในไซโตพลาสซึม โครงสร้างภายในเรียบง่าย พบในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่น แบคทีเรีย อาร์เคีย 2. เซลล์ยูคาริโอต เป็นเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสชัดเจน มีออร์แกเนลล์หลายชนิด เช่น ไมโตคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ในพืช พบได้ในสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เช่น พืช สัตว์ เห็ดรา โพรทิสต์
โครงสร้างและองค์ประกอบของเซลล์มีอะไรบ้าง
เซลล์พืชมี นิวเคลียส นิวคลีโอลัส นิวคลีโอพลาสซึม นิวเคลียร์เอนโวลบ นิวเคลียร์พอร์ สมูทเอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม รัฟเอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม ไซโทพลาสซึม ไรโบโซม ไซโตสเกเลตัน เซลล์เมมเบรน เซลล์วอล แวคิวโอล คลอโรพลาสต์ ไมโตคอนเดรีย โกลจิแอปพาราตัส ไลโซโซม พีรอกซิโซม เวสิเคิล พลาสโมเดสมาตา ส่วนเซลล์สัตว์มี ไรโบโซม ไซโทพลาสซึม เซลล์เมมเบรน ไลโซโซม ไมโครทิวบูล นิวเคลียส นิวคลีโอลัส เอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม โกลจิบอดี เซนโตรโซม ไมโตคอนเดรีย ซีครีทอรี เวสิเคิล
เซลล์พืชและเซลล์สัตว์ต่างกันอย่างไร นี่คือตารางเปรียบเทียบเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เซลล์พืชมีเยื่อหุ้มเซลล์ มีผนังเซลล์ มีคลอโรพลาสต์ มีแวคิวโอลขนาดใหญ่และเด่นชัด มีรูปร่างสี่เหลี่ยมหรือเหลี่ยมชัดเจน เซนทริโอลไม่มี ไลโซโซมพบได้น้อยมาก พลังงานสามารถสร้างได้เองด้วยกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง สารสะสมพลังงานสำรองเป็นแป้ง มีนิวเคลียส ส่วนเซลล์สัตว์มีเยื่อหุ้มเซลล์ ไม่มีผนังเซลล์ ไม่มีคลอโรพลาสต์ มีแวคิวโอลขนาดเล็กหรือไม่มีเลย รูปร่างไม่แน่นอนยืดหยุ่นได้ เซนทริโอลมีช่วยในการแบ่งเซลล์ ไลโซโซมมีช่วยย่อยสลายของเสีย พลังงานได้จากการกินสิ่งมีชีวิตอื่น สารสะสมพลังงานสำรองไกลโคเจน มีนิวเคลียส 1. ผนังเซลล์สร้างจากเซลลูโลส และบางครั้งมีสารประกอบอื่นเช่น ลิกนิน หรือเพคติน หน้าที่ให้ความแข็งแรงแก่เซลล์ ป้องกันการแตกของเซลล์เมื่อรับน้ำมาก ช่วยให้พืชคงรูปได้แม้ไม่มีโครงสร้างกระดูก
2. เยื่อหุ้มเซลล์ โครงสร้างแบบฟอสโฟลิปิดสองชั้น มีโปรตีนฝังตัว หน้าที่ควบคุมการเข้าออกของสาร ทำหน้าที่เป็นตัวรับสัญญาณ 3. ไซโตพลาซึม ของเหลวภายในเซลล์ที่มีไซโตซอลและออร์แกเนลล์ลอยอยู่ หน้าที่เป็นที่เกิดของกระบวนการเมตาบอลิซึม เช่น การสร้างโปรตีน ไกลโคไลซิส 4. นิวเคลียส ประกอบด้วย เยื่อหุ้มนิวเคลียส เยื่อสองชั้นมีรูเปิด นิวคลีโอลัส สังเคราะห์อาร์เอ็นเอและไรโบโซม โครมาติน เส้นใยดีเอ็นเอบวก โปรตีนฮิสโตน หน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ เก็บข้อมูลพันธุกรรม สังเคราะห์ 5. คลอโรพลาสต์ มีเยื่อสองชั้น ภายในมีไทลาคอยด์และสโตรมา มีดีเอ็นเอของตัวเอง เหมือนแบคทีเรีย หน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสง ผลิตน้ำตาลกลูโคส 6. แวคิวโอล ใหญ่และเด่นในเซลล์พืช มีน้ำเลี้ยงประกอบด้วยน้ำ เกลือแร่ธาตุและของเสีย หน้าที่เก็บสารต่างๆ รักษาความดันเต่ง 7. ไมโทคอนเดรีย โรงงานพลังงานของเซลล์ ผลิต ATP จากกระบวนการหายใจระดับเซลล์
8. ไรโบโซม สร้างโปรตีนจากคำสั่งของเอ็มอาร์เอ็นเอ